แท้เดตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่โรงแรมคลาสสิกคามิโอนะคะ และเวลาตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ 16.54 น.นี่เลยนะคะ และทุกคนนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยนับไปกี่ชั่วโมงครับ 13 ชั่วโมงหลังจากนี้ไปนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือกิฟเองค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังเตรียมการจัดงาน wedding นะคะสำหรับ G และ M นะคะก็คือพี่กิฟกับพี่โมนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าเรามีการเตรียมการยังไงบ้าง จะบอกว่างานนี้นะคะ พี่กิฟเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลยว่าจะต้องทำอะไรจัดดอกไม้นี่ยังไง จัดพิธีการยังไงนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ แอบตื่นเต้นอยู่นะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการจัดเตรียมอันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนก็เป็นโลโก้ G and M ง่ายๆนะคะ กิฟเน้นว่าดอกไม้ทุกอย่างเนี่ยจะส่วนใหญ่คือจะต้องเน้นเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าชอบความเรียบง่าย ความสะอาดและความบริสุทธิ์ค่ะ ดูปลอมไหม อันนี้จะเป็นส่วนของชั้น2พรุ่งนี้ก็จะมีการเตรียมเอาหงอาหารอะไรเงี้ยให้เรียบร้อย อาหารจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแยกโซนแล้วอาหารเช้า breakfast นะคะอยู่ชั้นนี้หมดเลย เดี๋ยวตามมาดูงานชั้นต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นงานพิธีการแหละ มาดูเลยเหนื่อยอะ ไม่รู้เหนื่อยอะไรหอบ อันนี้จะเป็นบันไดสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เราจะปิด และนี่ก็จะเป็นรูปนะคะคุณหน้าคุณตาไหม จะเป็นรูปนะคะที่เราต้องบอกว่าเป็นรูปที่กิฟกับโมนะคะคบกันมาตั้งแต่ปีแรก ให้ทายว่าคบกันมาทั้งหมดกี่ปี ติ๊กตัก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 ทั้งหมด 11 รูปนะคะ ก็มาจากการที่รูปเก่าๆพรีเวดดิ้งเราไม่มีแต่ว่าเราจะใช้เป็นรูปที่เราคบกันมาตั้งแต่แรกก็คือ 11 รูป 11 ปีค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ใครมาดูนะคะ ใครมางานอย่าลืมแวะดูรูปด้วยนะ เหนื่อยอ่ะ <laughs> เหนื่อยจริงนะนี่น่ารักอะ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาเลยนะ เห็นนะ ประตูชัยหว่านเจี๊ยบ หว่านเจี๊ยบเลยค่ะหว่านเจี๊ยบ แล้วก็ไอเฟลก็หว่านเจี๊ยบค่ะ ไม่เคยลงรูปคู่กันเลยนะคะ ตั้งแต่คือความสัมพันธ์ 11 ปีที่เราเป็นเพื่อนกันมานะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันต่อไปค่ะ <laughs> เนี่ยฝั่งเนี้ยพี่กิฟจะทำ ดอกไม้ ซึ่งจะต้องเป็นดอกไม้สีขาวเหมือนเดิมเลยนะคะ เรียงจัดดอกไม้แล้วก็เอารูปเรียงเป็นแกลเลอรี่ เพื่อที่จะให้ดูว่ากิมมิคกว่าจะมาเป็น 11 ปีที่ตกลงแต่งงานกันเนี่ย เราผ่านอะไรกันมาบ้าง ดูมีพิธีรีตองไหม <laughs> เห็นป้าดอกไม้เอ่ยอะไรเอ่ยคือสีขาว หลักๆเลยนะ ชอบแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร คือหลักๆเลยคือชอบดอกไม้สีขาวกุหลาบขาวเลยอะไรก็ได้ที่มักจะเป็นสีขาวแต่งานนี้นะคะ ก็จะมีแซมๆมานิดนึงก็คือดอกแดง ดอกแดง เอาจริงๆว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ ตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ทุกคน ให้ดูขนาดนะคะ เราแบบคือ1/4แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เตรียมขึ้น backdrop ก็งานเล็กๆ ง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ
งานนี้จะมีช้างเหมือนงานโรงแรมไหมครับ
งานนี้อาจจะไม่มีช้างค่ะ แต่ขอเป็นสิงห์แทนได้ไหม เพราะเราเป็นมิสสิงห์ค่ะ ด้านในนี้ก็จะเป็นการจัดโซนแขกผู้ใหญ่ทั้งหมดเลย ก็จะมีแบบโต๊ะทานข้าวนะคะ โต๊ะทำพิธีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวทีที่ กิ๊บไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่แค่เราทำการออกแบบโดยการแบบเอาแบบนี้แบบนี้นะ ตามที่เราต้องการ คือตามใจกิ๊บนั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกอย่างจะต้องดูเรียบง่าย แต่ดูไม่น้อยเกินไป แล้วก็ดูไม่มากเกินไป เอ๊ะ มันยังไงวะ <laughs> อันนี้พี่เอ็มนะคะ พี่เอ็มเป็น organize ที่สรรสร้างงานความสวยงามของหลังจาก 13 ชั่วโมงนี้ไปนะคะ พี่เอ็มบอกเลียวมาก <laughs> ใครอยากแต่งงานนะคะ และใครอยากจัดพิธี organize ติดต่อพี่เอ็มได้เลย contact หน่อยค่ะ GM Organize นะคะ ติดต่อด้านหลังได้เลยนะจ๊ะ นี่เลย เห็นป้าทุ่มเทสุดๆอ่ะ และนี่ทีมงานนะคะ บ๊ายบายหน่อยจ้า มากวนเขาสุดๆอ่ะ <laughs> ก็งานหลังจากนี้ไปนะคะ 13 ชั่วโมงนะคะ ด้านหลังที่ยังไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ จะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งฝากทุกคนติดตามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้นะคะ หลังจาก 13 ชั่วโมงไป งานจะเป็นยังไงบ้าง ตามมา ก็เลิกงามยามดีค่ะ หลังจาก 13 ชั่วโมงถูกปะ13 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าแล้ว แล้วเลิกของเราคือ 7 โมง 9 นาทีนะคะ ก็คือพิธีพระนะคะ เดี๋ยวไปดูพิธีพระกัน
ในชีวิตนี้ คงมีบางตอน บางตัวละคร อยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม
Baby, and this time around, yeah, I will be waiting.